By Adi Sugiarto Remix.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนมอเตอร์เวย์ครับท่านผู้ชม อีทีปวดแลนแมนเลี้ยนหัวเลย ติดอะไรรู้เปล่าครับนี่ ติด ด่านลงนะครับ อันลงอัน นี่ไหม ฉีกลงไป ลำลูกกาใช่ไหมครับพี่น้องขากลับบ้านครับ เมื่อตอนนั้นเลยครับทางติด เลี้ยงขวาไปแหงช่างติดนี่ผมก็หูจักนี่ ไปแหงช่างมาติดเนี่ย คือรถเลนขวาเนี่ยเขาจะวิ่งไปอย่างนี้แหละ แล้วก็ไปถึงใกล้ๆเขาก็จะไปปาดเข้า ซ้าย เลนซ้ายติดอยู่เข้าไม่ได้ ก็เลยเบรกทำให้รถเลนขวาหยุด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  มันก็เลยกลายเป็นกระติดกันสะสม รถเลนซ้ายทำไมถึงติด ก็รถเลนขวาปาดเข้าไปเขาก็ต้องเบรกให้มันก็เลยติด ทำให้มันติด เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นต้องมีสักคันที่ปาดเข้าไปได้แต่มึงนะ บอลเลน สามกับเลนสี่นี่แหละแต่มึงว่า ผมมาต้องมีสักคันล่ะ แต่ปาดเข้าไปเพื่อไปแทรกข้างหน้า ไม่ไปต่อท้าย เลนซ้าย ไม่ต้องไปต่อท้าย คือไปปาดเข้าข้างหน้าเลย แล้วข้างหน้าเลนแล้วข้างหลังเลนซ้ายมันก็ต้องติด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 ยาว แต่อีกอย่างหนึ่งผมเปิดรถล้อซ้ายครับพี่น้องผมเลยมาอยู่เลนขวาเนี่ย ผมเสียวครับไม่ใช่อะไรหรอก เสียว มันไม่ไป เสียวเขามาชนนี่แหละ เสียวข้างซ้ายนะครับ ดูสิล้อข้างว่าพวกเจ้าเบิ้งในตาสั่งเพียงเอา ดูเขาเข้าช่างเขาให้แต่รถบรรทุกเข้าว่า ตลกอีหลีวะ ดูครับ เห็นไหม รถเล็กเข้าช่างเอา ใจวางเลยนะพี่น้อง ที่ล้อข้างว่านั่นแหละ ล้อเข้าแต่ช่างไปเลยมาดู เบรกเบรกเบรก ในเมื่อคนไม่วิ่งเลนซ้ายผมวิ่งเลนขวาก็ได้ <laughs> เอาปานนี้แหละ ผมเข้าซ้ายสุดเลยดีไหมนี่ เรียบร้อยแล้วก็นั่นติดจับพี่น้อง เห็นปะ โดนแล้วเห็นไหมเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปแล้ว ติดอย่างแล้วเนาะ โอ้ย จะปิดกักแต่พี่น้องไม่ขยับเลยไหม รอไส้เลยครับเฮ้ย ขวายาวเลยครับ ติดอีกแล้วครับ มาปาดเข้าไปอีกแล้ว โอ้ไม่ใช่ว่ะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่ะ นู่นครับมันติดข้ามไปเลยครับ สงสัยติดด่านลาดกระบังเนี่ยเอ็น ด่านนี่เนี่ยนอนเลยครับ ผมแทรกเองอะไป ผมก็ต้องเข้าซ้ายแล้วนี่ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วยืนขวาอยู่เจ้าแซงขึ้นไปหมดแล้ว มีพี่ใหญ่เราอยู่คันหนึ่งครับ ต้องเข้าซ้ายนะพี่น้อง โอ้รถไหลเดียว เอาไว้ได้ดิบาท เออ เสียงกระดอกกระเดียเลยวะ ผมสิว่าได้เกี่ยวลงกันนี่บ่นี่แหละ เกี่ยวลงกันลำลูกกาอยู่วะพี่น้อง ถนนก็สร้างได้สร้างดี เอาเงินอยู่ใส่มาสร้างแล้ว กูละเงิน บ่เอาทองคำมาปูเลยเนาะ แป๊บนึงครับ ท่านผู้ชม ปาดมาได้แล้ว ปาดไปเลยครับใต้ไปเลย ซ้ายไปอีกครับ ซ้ายไปซ้ายไปเลยครับนี่ ฮ่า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  เพราะผมดูแล้วนะครับติดแน่นอนครับ ดูผมจะไปครับท่านผู้ชม เนี่ยที่จริงรถมันน่าจะติดตรงลงตรงนี้นะครับ แต่ มันไม่ติดตรงนี้ดิเขาสร้างสะพานเนี่ย ไอ้ หลบเลยหลบเลย คันบักไงดิเนี่ย นี่ครับผม รอใต้เลยครับ ไม่ได้สายใจเด้อพี่น้องคือ มันต้องใช้ไหวพริบนิดนึงนะครับ ว่ามีที่ไหนครับท่านผู้ชมแซงทีเดียวแซงเป็นร้อยเลยครับเป็นไง แซงทีเดียวแซงเป็นร้อยคันเลยพี่น้องวิ่งเลยครับ สุดยอดว่า มันติดแต่ โอ้ยนกเว้ย ติดด่านเก็บเงินครับลาดกระบัง เอ้ยลาดกระบังเอาลงปาก ด่านธัญญะนะครับติดด่านเก็บเงินนะครับท่านผู้ชม ผมเห็นแล้วครับเมื่อกี้นะครับผมก็เลยฉีกใต้ออกมาเลย แล้วก็ ฉีกซ้ายมาตรงนี้เลยเดี๋ยว แล้วก็จะไปซ้ายอีกเดี๋ยวเนี่ย ตรงนี้ ไปซ้ายเลยเหรอ โอ้ยคันนี้ว่าแถมซื้อรถไม่แถมไฟเลี้ยวเหรอเนี่ยฮะ รถบรรทุกเราใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมเข้าซ้ายออกขวายังไงก็ เปิดไฟเลี้ยวสักนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพื่อความชัดเจนเนาะรถเรามันคันใหญ่ครับ ไปพาผมเลาะไปเบิ่งดู ไปเลยครับคุณแคมเมอรี่ ตรงไปเลยเขาก็ยัง แต่คนเข้าไปผมตรงไปดิ มาอีกแล้วครับสายมุดมุดเข้ามาครับ ผมจะพยายามที่บ่ให้แทรกได้เลยมันก็ <laughs> จี้ตูดไว้เลย บ่หอนง่ายหรอกพี่น้อง เมื่อกี้ก็ขออภัยนะครับ สายเข้านะครับ ก็คือเฮียโทรมาแจ้งงานครับ ได้งานแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ บ่หอดด้านง่ายหรอกพี่น้อง ตอนนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตอนนี้เที่ยงนะครับ เที่ยง 49 นาทีนะครับ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย เองเลย มีแต่เฝ้ากับเฝ้าครับพี่น้อง อย่างที่วางเลย ก็เป็นอย่างนี้ก็ ส่วนหลายคนขับรถนี่เป็นโรคกระเพาะหลายเลยพี่น้อง <laughs> ว้าว พอกินข้าวบ่ตรงเวลาครับ ของผมนี่ก็เสี่ยงที่จะเป็นวันไหนผมก็ยังไม่ทราบเลยนี่ ผมว่าเป็นแท้ละแต่เบิ่งรถ <laughs> บ่ฮอดด่านง่ายดอกพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะไปใส่อย่างเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ